สวัสดีครับท่านผมบารอนนี่ครับกลับมาพบกันใน World of Tanks นะครับกับช่วง Tanks Review นะครับทำไมต้องพูดมันยิ่งใหญ่ด้วย ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงรีวิวรถถังนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวกันนี้เลย T32 ครับ T32 เนี่ย เกริ่นก่อนมันเป็นรถถังหนัก tier 8 ของอเมริกานั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้า tier 8 รถถังหนักคันนี้เนี่ยมันมีดียังไงข้อเสียยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าข้อเสียเนี่ย เท่าที่เล่นมาก็เจอเยอะนิดหนึ่งนะครับถ้าชอบรถถังหนักผมว่าคันนี้ก็นะตอบโจทย์พอสมควรนะครับกับการเล่นรถถังหนักนะก่อนเราจะพูดถึงข้อดีข้อเสียครับ เหมือนเช่นเคยฮะเราต้องมาพูดถึงสเปคของมันก่อนครับเราจะไล่ตาม list ของที่ทางตัวเกมเขามีให้เลย ก่อนหนึ่งครับมาดูที่ Fire Power นะครับอันนี้เราต้องบอกก่อนว่านี่คือ อัพทุกอย่างนะครับเวลารีวิวรถถังเนี่ยผมจะพูดถึงสเปคที่มันอัพจนสุดแล้วอ่ะผมจะไม่พูดถึงสต็อกเท่าไหร่นะครับสต็อกก็คือรถถังที่เพิ่งซื้อมานะครับเรามาดู damage ของปืนเลยแล้วกันนะครับ ปืน top เนี่ย damage ของลูก AP ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่320นะครับ เจาะเกราะ AP อยู่ที่198นะครับเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วนะว่าข้อเสียคืออะไรนะครับ <laughs> นี่ปืน top นะ Rate of Fire นะครับหรืออัตราการยิงจะอยู่ที่ 5.9 นัดต่อนาที นะครับก็เกือบ 6 นัดเขามี reload time ให้ดูอยู่นี่ว่ะ 10.2 วินะครับ Turret Transverse Speed ก็คือหมุน Turret อยู่ที่ 26.07 นะครับก็ถือว่าเป็นทั่วๆไปนะครับไม่ได้เด่นมากก็เป็น ทั่วๆไปของรถถังหนักก็ หมุนประมาณเนี้ยนะการ depression นะครับ มุมกดปืนเนี่ยอยู่ที่ -10 กับ 20 ใช้ได้ใช้ได้นะเดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีแล้วกันนะครับเคเรื่องของ Fire Power นะครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันคร่าวๆนะครับ Survival Ability เลือดนะครับ turret ตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ที่ 1,550 นะครับเกราะเอาตัวรถก่อนเกราะข้างหน้าสเปคบอกว่า127นะครับข้างๆ76ข้างหลัง51นะครับ เกราะของ turret หรือหัวมันเนี่ยเกราะข้างหน้า298ครับ ข้างๆ 197 นะครับ ข้างหลังเนี่ย 152 มาดู mobility นะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวของมัน น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 57 ตันนะครับ ก็ถือว่าหนักกลางๆ เนี่ยถ้าเทียบก็หนักกว่า IS 3 แต่ว่าเบากว่า Tiger นะครับ ดูจากขนาดก็น่าจะรู้ top speed อยู่ที่ 35 นะครับ reverse speed ก็คือถอยหลังเนี่ย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 14 นะครับ ส่วนหมุนตัวรถนะครับ อยู่ที่ 26 Concealment นี่ผมคงไม่ต้องพูดถึงหรอกมันเป็นรถถังหนักนะครับ Concealment คือค่าพรางตัว ค่าพรางตัวจะพูดถึงทำไมอะ <laughs> รถถังหนักมันจะไปพรางอะไรได้เนาะโอเค Spotting นะครับ View Range 400 นะครับ View Range ก็คือระยะการมองเห็น 400 เมตรนะครับ ส่วนระยะสัญญาณวิทยุเนี่ยอยู่ที่ 7.7 นะครับ เลขโคตรสวย โอเคครับ นี่ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้า T32 รถถังหนักที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะฮะข้อดีและ ข้อเสียของ T32 ครับผม เราไปเริ่มด้วยข้อดีก่อนเลยนะครับ ข้อดีข้อที่1นะครับ เกราะ top turret หนาระดับโลกเลยครับ หนาระดับแบบ tier 10 ยิงไม่เข้า ไม่มีใครยิงเข้าเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคในเว็บกันนะครับสำหรับ turret ตัว top เกราะ turret ของเจ้า T32 เนี่ยมันหนามากนะครับ ไม่สามารถยิงเข้าได้จากข้างหน้าเลยนะ387 โอ้โห 400 700 นะครับ ตัวสเปคเนี่ยเขาบอกว่า 298 ใช่ไหมนะครับ แต่ว่ามันได้มุม เอียงเอียงเฉียงเฉียงๆนะครับ ที่ออกมามันก็เลยกลายเป็น 300 กว่าเกือบ 400 นะครับ คือบอกเลยว่ายิงหัว ยากครับที่จะโดนยิง turret เข้านะ แม้แต่ข้างๆนะครับ ถึงเอียง turret อย่างนี้นะ ยิงเข้าข้างๆ ก็ยังยากเลยนะครับ 200 กว่า คือแข็งแกร่งมากนะครับ ถ้าหัน turret เข้านะขนาดด้านข้าง หันแบบข้างเต็มๆเลยก็ยัง 200 นะตรงนี้ช่วงนี้ 200 กว่าๆนะครับ จะมีตรงนี้หน่อยที่ 160 ครับ ตรงนี้ยิงได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ยัง 200 นะครับ ก็ยังไม่ควรยิงอยู่ดี ข้างหลัง 150 ก็ยังถือว่าหนานะสำหรับถ้าเจอรถ tier ต่ำๆนะครับ เช่น tier เราเป็น tier 8ใช่ไหมถ้าเราเป็น top tier แล้วเราไปเจอ tier 6 tier 7เงี้ยเขาก็ยังยิงข้างหลังก็ไม่เข้านะ ยิง turret ข้างหลังไม่เข้านะครับ ข้างๆก็ยากนะครับ คือจะ OP มากเป็นหัวที่ OP มาก ข้อดีข้อต่อมานะครับ ข้อดีข้อที่ 2 นั่นก็คือมุมกดของปืนครับ gun depression นะครับ ก็คือมุมกด-10 เรามาเทียบกับคันอื่นก่อน IS-3 ครับ-5 นะครับ Tiger 2 ก็-8 ครับ ครับ เรามาดูคานาวอนนะครับ รถถังหนัก tier 8 ของอังกฤษนะครับ มันเท่ากันกับ T32 เลยก็คือมุมกดปืน-10 นะครับ 110 ไม่น่าจะทำได้นะมุมกด -5 ครับ อ๋อโอ้โหก็-10เหมือนกันนะครับแต่ว่าของโอ้โหเนี่ย มันก็ลดไม่เยอะเพราะว่ารถมันสูงนะครับก็ถือว่า รถถังหนัก tier 8ส่วนใหญ่นะครับ มุมกดปืนที่ดีที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่10นะครับคือมันประสานงานกับข้อดีอีกอย่างนึงคือรถมันเตี้ยไงการที่รถเตี้ยแล้วมุมกดเยอะเนี่ยคือมันใช้ประโยชน์ได้เยอะสำหรับข้อดีข้อที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องทางเทคนิคหน่อยนะครับก็คือ View Range นะครับ View Range เนี่ยอยู่ที่400เลยนะถ้าจะถามว่ามันเยอะไหมเดี๋ยวลองมาดูรถถังหนักคันอื่นนะครับดู IS-3 350 ครับ Tiger 2 390 เทียบเท่ากับ ของอังกฤษนะครับ View Range เนี่ยถ้าเป็น turret ตัวท็อปนะคานาวอนจะอยู่ที่400เหมือนกันนะครับ โอ้โหเนี่ยจะอยู่ที่380นะครับของฝรั่งเศสก็380นะครับถือว่า เป็นรถถังที่ View Range รถถังหนักนะ tier 8ที่ View Range เยอะที่สุดนะครับคือมองไกลอ่ะง่ายๆคือมองไกลที่สุดในรถถังหนัก น่าจะหมด <laughs> ข้อดีของมันแล้วนะครับมาสรุปข้อดีกันบ้างมี3ข้อนะครับข้อ1เกราะ turret โคตรหนาครับ ข้อ2มุมกดปืนที่ สุดยอดนะครับข้อที่3นะครับก็คือมองไกลที่สุดนะครับในรถถังหนัก tier 8นะครับ เอาละฮะ มาถึงข้อเสียของเจ้ารถคันนี้บ้างข้อเสียข้อที่1ของ T32 นะครับเกี่ยวกับปืนนะครับปืนนี้ จะบอกว่าห่วยแตก ที่สุดในรถถังหนัก tier 8นะครับ ไม่มีห่วยกว่านี้อีกละรถถังหนักหมายถึงปืนท็อปนะ ปืนท็อปนะครับ ของเจ้ารถคันนี้เนี่ย damage โอเคฮะ320พอไปวัดไปวาได้อยู่ แต่ที่ไม่โอเค ก็คือเจาะเกราะอะ AP 198 รถถังหนัก tier 8บ้าบอคอแตกอะไรเจาะเกราะ198จะเอาอะไรไปกินครับคือนึกออกไหมว่าเวลาเราเล่นรถถังหนัก เวลาเราอยู่ในสนามรบเนี่ยเราก็ต้องไปเจอรถถังหนักใช่ไหม แล้วเจาะเกราะ198มันคือมันต้องเลือกยิงจุดอ่อนของศัตรูจริงๆอ่ะมันต้องเลือกแบบโอ้โหเล็งแล้วเล็งอีก นะครับมันถึงจะเจาะเข้า ครับหรือบางคนก็แก้ไปเลยโดยการใช้ กระสุนทองนะครับก็คือ APCR แต่ขนาด APCR นะครับก็ยังเจาะเกราะแค่245ก็ยังน้อยอยู่ดีอะเทียบกับ ปืนของ IS-3 นะครับเจาะเกราะ APCR เนี่ยอยู่ที่265นะครับ Tiger 2อะ285เลยคือไม่มีปืนที่ห่วยกว่านี้อีกแล้วอะเจาะน้อยมากนะครับ ก็เลยสรุปได้ว่านะครับข้อเสียข้อที่1ของมันคือปืนนะฮะปืนนี่ห่วย ทุกด้านนะครับ นอกจาก damage ที่พอไปวัดไปวาได้ แต่ถ้ายิงเข้านะ ถ้ายิงเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการเจาะเกราะนะครับ rate of fire นี่ก็ต่ำ แล้วปืนเนี่ยก็ <laughs> ความแม่นยำก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ด้วยนะ คือถ้ามันแบบ มันแม่นๆหน่อยอ่ะ คือเราก็สามารถเล็งจุดอ่อนของศัตรูได้ใช่ไหม แต่ปืนของเจ้าคันนี้มันก็ยังไม่แม่นเท่าไหร่เลยอ่ะ ข้อเสียข้อต่อมานะครับก็คือ ผมว่ารถคันนี้มันช้า ข้อเสียข้อนี้ก็คือช้าฮะ top speed อยู่ที่ 35 นะครับ เทียบกับอ่ะดู IS 3 38 นะครับ แล้วไปดูไทเกอร์น้ำหนักมากกว่าถึง 10 กว่าตัน แต่ก็ยังความเร็วก็ยังเยอะกว่า ความเร็ว top speed นะ ก็ยังเยอะกว่า T32 อ่ะ คือแล้ว T32 รถถังมันหน้าตาเหมือนจะเร็วนะ คือมันเป็นรถที่คันไม่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นแบนอย่างเงี้ย มันเหมือนจะเร็วแต่มันไม่เร็วอ่ะ <laughs> ก็คือข้อเสียข้อนี้ก็คือ ความเร็ว top speed ต่ำนะครับ ข้อเสียข้อที่ 3 นะครับ ก็คือค่ากระสุนนะแพงเกิน แพงเกิน AP เนี่ยนัดละพัน นัดละ1,000นะ คือ กระสุนคือสำหรับคันนี้มันต้องยิงเยอะไง เพราะว่ามันยิงไม่ค่อยเข้าอ่ะ คือยิงไปสัก 3 4 5 นัด ก็อาจจะได้สัก 2-3 นัด ถ้ายิงรถถังหนักด้วยกันนะ ก็อาจจะได้สักนัด 2 นัด 3 นัดอะไรเงี้ย คือมันไม่เข้าทุกนัดแล้วราคามันแพงเท่าไอ้พวกเจาะเกราะ 230 40 ขึ้นอ่ะ ราคาพอๆกันเลยนะ ดูราคากระสุนของไทเกอร์นะครับ 1,030 แต่นี้เขาเจาะเกราะ 225 นะครับ IS 3 ก็ 225 เหมือนกัน นะครับ ราคากระสุน IS 3 1,025 ครับ คือต้องบอกว่า IS 3 ของไทเกอร์เนี่ย เขายิงเข้าไง ราคากระสุนเขานัดละพันแต่เขายิงเข้า T32 นัดละพันแต่ยิงไม่เข้า ก็เหมือนแบบ เฟี้ยงเงินทิ้งอ่ะ เวลายิงก็ นะเงินก็หายหายหาย เงินเท่ากันแต่ damage ที่ได้น้อยกว่าพวกนี้ มันก็เลยแบบอาจขาดทุนนะครับ บางครั้งชนะ มีพรีเมียมผมยังเกือบขาดทุนอ่ะ เพราะยิงเยอะแต่ว่าไม่ค่อยได้ damage ไง เพราะว่านี่ก็เป็นข้อเสียทั้งหมดนะครับ 3 ข้อนะที่รวบรวมมา โอเคครับ ต่อมานะฮะ เราจะมาบอกถึงจุดยิงแล้วกัน จุดยิงใส่เจ้ารถ T32 นะ เวลาเราเจอนะครับ คำแนะนำแรกคือ ถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าเข้าข้างหน้าครับ ถ้าปืนเราเจาะเกราะ ไม่ถึง 200 ผมบอกเลยว่า อย่าพยายามเข้าข้างหน้านะครับ แต่ถ้าเจาะเกราะเกิน 200 เข้าข้างหน้าได้นะ มันก็มีจุดอยู่ นั่นก็คือตรงนี้ฮะ เป็นปืนกลของมันนะครับ เกราะจะอยู่ที่100กว่า140 150นะครับ ก็น่าจะพอเจาะได้ แต่มันค่อนข้างเล็กไง แล้วก็จะมีจุด ตรงนี้ใกล้ๆกับ ล้อเนี่ยมันจะมีจุด แถวๆเนี้ยนะมันจะมีเกราะต่ำๆอยู่นะครับ100 กว่าๆนะครับ ตรงนี้ก็ยิงได้นะครับแต่ถ้าตรงเพจตรงใหญ่ๆเนี่ยยิงไม่ได้นะครับมันก็ยังเป็น190อยู่ดีแหละนะแต่ถ้าปืนเราเจาะเกราะ200นะครับก็แนะนำยิงเพจบนไปเลยก็ได้นะ เพราะมันแค่180กว่าๆเองนะครับ แล้วก็ถ้าเจอข้างหน้าเราสามารถยิงตรงนี้ได้ฮะ มันเป็นจุดเล็กๆก็จริงแต่ว่าก็สามารถยิงได้นะเข้าด้วยแหละเพราะมันเกาะแค่ อย่างมากก็100มั้งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ฮะ มันถ้าดูจากข้างๆจะเห็นว่ามันนูนขึ้นมานิดหน่อยนะครับถ้าเราอยู่ในมุมที่สูงกว่าเนี่ยเราก็ยิงเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ คือจะบอกว่าไม่แนะนำให้ยิงช่องมองผู้การนะปกติช่องมองผู้การถ้าเป็นรถถังคันอื่นใช่ไหมมันจะนิ่มนุ่มๆนะเหมาะสำหรับการยิงใช่ไหมแต่ดูดิ ดู T32 ครับช่องมองผู้การบ้ายโคตรแข็งเลย200กว่ามี250ด้วย โหแบบ แข็งมากอะโอเคนี่ก็เป็นจุดที่ ใช้ต่อกรกับเจ้า T32 นะครับแต่ว่าถ้าเป็น T32 Turret Stock แนะนำว่าอยากยิงตรงไหนก็ยิงครับ เนี่ย Turret Stock โคตรนุ่ม ขนาดยิงเข้าตรงนี้ยังได้เลยมั้งเนี่ย ปกติตรง ที่กันปืนเนี่ยมันจะแข็งใช่ไหมแต่ถ้ายิงตรงๆแบบเนี้ย ยิงได้ฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปคุยถึงแนวทางการเล่นนะครับแล้วก็ดู replay เล็กน้อยกับ T32 คันนี้เลยครับผม โอเคครับสำหรับแมตช์นี้นะครับแมตช์นี้ไม่ใช่แมตช์ที่ผมทำ damage เยอะนะแต่จะเป็นแมตช์ที่ ผมคิดว่าผม block damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับจาก tier 10 หรือ tier 9 นะครับ จะเห็นได้ว่าผมไม่ใช่ top tier นะเป็น tier แบบ ต่ำๆหน่อยนะครับจุดนี้ของ map นี้เลยนะครับเหมาะสำหรับการ hull down อย่างยิ่งเลยนะครับก็คือการซ่อนตัวรถและโผล่มาแต่ turret นะครับ ผมพยายามจะ ซ่อนตัวรถและเพื่อนผมมันยิงอะไรกันวะเนี่ย นี่ครับนะเริ่มยิงกันแล้วนะครับดู block damage ได้จากตรงมุมซ้ายนะครับข้างล่างช่องคำพูดนะครับ จะมี block damage กับฮิตที่ผมโดนยิงแล้วไม่เข้าขึ้นมานะครับ ผมก็พยายามโผล่หัวออกไปให้เขายิงนะครับ ผมไม่คิดจะยิงใครอยู่แล้วเพราะว่าคันที่ผมมองอยู่เนี่ย มันมีแต่รถถังแข็งๆไง นะผมแค่อยากรับ damage เฉยๆนะครับด่านนี้ยิงไปก็มันก็ไม่เข้านะ โอ้แต่ว่าเราต้องระวังนะครับการดูว่าเราเนี่ยตัวเราโผล่ไปหรือเปล่านะมันก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับอันนี้คือผมโผล่อาจจะโผล่ตัวมากเกินไปนะครับก็เลยโดนยิงเกือบตาย นะครับแต่ยังไม่ตายหรอกยังมีชีวิตรอดอยู่นะ แต่แมตช์นี้ตอนเจอจริงๆคือแบบโอ้ไม่คิดจะสู้อ่ะผมก็พยายามนะครับจะหายิงก็ยิงไม่เข้านะ คือจอก่อ198นี่มันพึ่งไม่ได้จริงๆนะครับถ้าเจอ tier สูงกว่า ถึงใช้ APCR ผมว่ามันก็อาจจะไม่เข้าด้วยซ้ำ ถ้าไม่ยิงจุดอ่อนจริงๆนี่ครับผมยิงจุดอ่อนของ M103 นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้าแม่เจ้า ผมยิงตรงช่องมองผู้การนะครับของ M103 มันจะอันใหญ่ๆตรง turret เลยอะ โอเคเยี่ยงเรียบร้อยนะครับ สำหรับแมตช์นี้ผมก็ทำการบล็อก damage ไปได้ทั้งหมด 4,240 damage นะครับถือว่าโอเคเลยนะ สำหรับการเจอ tier 10ครับผม เอาละครับผมมาชม replay อีกสัก1เกมแล้วกันนะครับเกมนี้ผมถือว่าค่อนข้างได้ทำ damage และบล็อกถึงจะบล็อกไม่เท่ากับเกมที่แล้วก็ตามผมพยายามจะไม่เอาแมตช์ที่มันดูแบบเบอร์เกินไปเช่นบล็อก 5-6,000 5,000 damage 4-5,000 damage มานะครับเพราะว่ามันยากต่อการจะทำไงผมก็เลยเอาบล็อกสัก 3,000 ตอนนี้ผมบล็อกไปประมาณ 3,000 กว่า damage นะครับมันง่ายต่อการทำนะครับแล้วง่ายต่อการเป็นไกด์นะครับว่า ด่านไหนควรจะอยู่ประมาณตรงไหนอ่ะโอ เคเนี่ยฮะผม ซ่อนตัวรถไว้หลังเนินหินนิดหน่อยนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะมาพูดถึง อุปกรณ์นะครับที่ ควรใส่กับรถคันนี้เลยนะครับ ชิ้นแรกที่ผมแนะนำนะครับน่าจะเป็นรถถังทุกคันที่ติดได้ควรจะมีก็คือ ตัวช่วยบรรจุกระสุนนะครับตัวช่วยบรรจุกระสุนเนี่ยทำให้เรา reload เร็วขึ้น 10% นะครับถือว่าโอเคนะรถถังที่ติดได้ทุกคันควรจะมีเลยจริงๆนะครับชิ้นที่2นะครับก็คือนี่ครับตัว เขาเรียกอะไรภาษาไทยอ่ะตัวช่วยเล็ง แนวดิ่งคำอธิบายมันจะเป็นประมาณว่าเวลารถเคลื่อนที่อยู่หรือเวลาหมุนป้อมปืนเนี่ยมันจะนิ่งขึ้นอ่ะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับใส่กับคันนี้ก็คือ พัดลมครับพัดลมทำให้พลรถเนี่ย skill พลรถเนี่ย up ขึ้น 5% นะครับก็โอเคอยู่ อันนี้เป็น3ชิ้นที่ผมแนะนำสำหรับรถคันนี้นะครับผม T28 Prototype ก็ยิงไม่เข้านะครับ สำหรับคันนี้ side scraping ได้นะครับ เพราะล้อมันใหญ่ไง ถ้ามุมดีๆยิงเข้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เจอกับT32 ฮะ อันนี้ผมพยายามจะยิงตรงปืนกลครับไม่เข้าเฉยเลย ก็หัวใจนะครับกุญแจสำคัญในการเล่น T32 นะครับก็คือ การหาจุด ยุทธศาสตร์ที่สามารถทำให้เรา มีชีวิตอยู่รอดได้นานนะครับเพราะว่า T32 มันต้อง ใช้เวลาสักหน่อยนะก่อนจะทำ damage ได้นะครับเพราะมันไม่ค่อยมีเจาะเกราะไง นะ มันมีดีที่ turret นะครับเราก็เลยจำเป็นต้องอยู่นานๆนะครับการหาจุดยุทธศาสตร์ ในแต่ละ map อ่ะ ช่วยให้เราทำ damage ได้นะครับและทำให้เราประสบความสำเร็จในการเล่น T32 นะครับผม โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิว T32 นะครับรถถังหนัก tier 8 ของอเมริกานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้นะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์นะสำหรับบางท่านที่ เล่น T29 อยู่นะครับมาสายนี้ยังไงก็ติดตามก็ได้ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ก็บายฮะ